ทายสบายดีกันเนาะมือน,นี้ลูกค้าก็มาสร้างลูกซีนในเต้าหู้อันนี้ลูกซีนปลาเพล็เนานนี้เนาะทอดกันเลยน้ำมันทอดนาะอลงไปทอดกันเลยนาะ,ะปลาลงไปทอดทางใบเลยเนาะปิดไว้เอากรมมาเบิ่งมาม่าโซ่เนาะคนสร้างลูกซีนกรรมมาม่เนาะลูกซีนทอดหล้วกรรมมาม่าแห้เงนินอสองโถงเนาะ อนกับมาม่าเ่ากระชุกลรวเรียบร้อยนะคะตักออกมาเลยเนาะอันนี้ก็เป็นน้าอา vine vine so ันเจลของมาม่าแห้งอันนี้ก็มาม่าแห้งของเขาเนาตักออกมาแล้วก็มาใส่มาใส่กุบกับอันน้ํหมันมันอย่างเนาะเครื่องของเพิ่นมาคุกกันเลยหอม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 เลยตาหน้ากินแล้ก็มาเบื้งสินทอดของเขาเลยเนาะปลาทอดอันนี้ก็จุกกันแล้วจุกกันเลยเนาะ เข้ามาพักน้มันกันเลยนะกุุกแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็น่าตามาม่าของเราแล้ว